สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อ่ะเรามาตามเลขสูตรของรัฐบาลไทยอีกทีนะเอาสูตรเดิมๆนั่นแหละมาทำให้ชมใหม่ นะครับ มีหลายสูตรนะครับผม ไม่ต้องไปทางทิศโน้นไปทางทิศนี้ <laughs> ไปถามหาบุคคลอื่นว่าท่านรู้สูตรไหม ท่านรู้ตัวเลขที่จะมาไหม นะ ไป ทีละห้าสิบกิโลร้อยกิโลสองร้อยกิโล เพื่อไปติดตามหา อ้าว ทั้งหมดนะล้วนแต่ เป็นมนุษย์บุคคลตัวเขาเราท่านเหมือน กับตัวเราเองนะ ฉะนั้นเราถามตัวเราเองนะว่ารู้ไหม นะเลขวิ่ง เลขจับคู่ <laughs> จะมางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยคือเลขอะไรนะครับนะครับผม นะสรุปแล้วว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่นรู้นะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวถามคนโน้นคนนี้ ให้ทั่วสารทิศนะฮะ เราก็ถามเราเองนะผิดถูกเราก็ถามเราเองนะแก้ไขอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดนี่มันดีอย่างนี้นะ เหมือนมีเงินในกระเป๋านะ ถ้ามีเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปหยิบยืมคนอื่นให้มันยาก นะครับเป็นซะอย่างนั้นอ่ะตามชมนะฮะ ตามชมตามชมตัวเลขซะก่อนนะ อ่ะก่อนจะชมก็มาฟังคำเตือนซะก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อ่ะตามชมแล้วก็มาดูว่า แนวทางของตัวเลขเขียนยังไงเลขสอดแนมจับสามตัวบน สิบหกกคหกหกนะครับผม เขียนให้ชมนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัววิ่งซะก่อนนะ เพราะว่าเราจะจับเลขวิ่งนะเอาวิ่งตัวไหนนะ วิ่งตัวไหนวิ่งตัวไหนอ้าวเลขวิ่งของ ที่ใช้ประจำนะหลักหน่วยบนนะ เพิ่มกับสามนะบวกสามเท่ากับห้าหกเจ็ด นะแปดเจ็ดสองจะทวนให้นะห้าหกเจ็ดมาตัวนะ เรามาจับมันทั้งสามตัวเลยห้าหกเจ็ดเอาเลขสอดแนมตั้งหลักหน่วยนะ ตั้งที่สองครับผม ตั้งที่สองนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ ศูนย์ขยับไป หนึ่ง สี่ขยับไปห้า หนึ่งขยับมาเอ่อสองเดินหน้ามาหนึ่งแปดมาเจ็ดนะ ได้ตัวเลขครบแล้วนะ พอครบแล้วเราจะทำยังไงนะเราก็แบ่งแดนกันนะฮะ แบ่งครึ่งจับมาเนื่องจากว่าตัววิ่งห้าหกเจ็ดนะครับผม ตัววิ่งห้าหกเจ็ดเราก็ต้องจับที่ห้าหกเจ็ดเนี่ยเป็นหลักนะ จะไปจับหลักอื่นไม่ได้นะครับผม ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเป็นหลักอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ฮะ ห้า หกเจ็ด ห้าเก้านะครับผม หกศูนย์นะ อ่าผมจะจับให้ดูนะ จับจับจับ ห้านะมาที่ห้าเก้านะ ห้าเก้าห้าศูนย์อ่ากลับซัดเป็น เก้าห้าศูนย์ห้า หกก็มาที่หกศูนย์หกหนึ่งนะ กลับเสียเป็นศูนย์หกกับหนึ่งหก นะเลขจะมาแค่นี้นะ สามตัวสามตัว สามตัวธรรมดานะมันจะเป็นที่ สามห้าเก้านะ นี่นะสาม สามเก้าห้า สามศูนย์ห้านะ ขยับมาใกล้กันนะ หกศูนย์ห้าตรงนี้นะหกศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหกหนึ่งนะฮะ ห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกไปทำนองนั้นนะฮะ แต่ว่าเลขมันเข้านะที่หนึ่งหกกับห้าศูนย์ เข้าบนล่างนะครับผม เรามาตามงวดนี้นะฮะไปห้านาทีแล้วนะฮะ งวดนี้เราก็มาดูเลขวิ่งกันซะก่อนนะครับผมห้าบวกด้วยสาม ได้ตัวเลขออกมาที่ แปดเก้าศูนย์ครับเป็นเลขวิ่ง แปดเก้าศูนย์สีแดงนะเป็นเลขวิ่งอ่าเรามาตั้งเลขห้า เป็นเลขหลักนะฮะ เดี๋ยวสีแดงเขียนด้วยเลขวิ่งนะห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ด้วยสีแดงครับผม หนึ่งสองสามนะไปต่อนะหนึ่งสองสาม อ่าเราจับเลขวิ่ง ก่อนนะครับผม จับเลขวิ่งก่อนนะเจ็ดแปด สามสี่เราต่อตัวเลขออกไปนะห้าต่อมาที่สี่หนึ่งต่อมาที่ศูนย์ เอาแปดเก้าศูนย์เป็นเลขวิ่งนะครับผม จับเลยนะ จับได้ที่แปดสองนะครับผมตัวแรกนี่มาตรงนี้เลยนะ แปดสอง แปดสาม กลับเป็นสองแปด กลับเป็นสามแปดนะอ่า หลักเก้ามาตรงนี้นะ เก้าสามเก้าสี่ เป็นสามเก้าแล้วก็สี่เก้า จับเลขสามตัวนะ ผมจะจับต่อตรงนี้เลยนะระวังเลขสี่เก้าเก้าสี่นะ ถ้าจับใส่แล้วกลับกันเองนะครับผม ห้าสี่เก้านะศูนย์สี่เก้า แล้วก็หกสี่เก้า แล้วก็ หนึ่งสี่เก้า เจ็ดสี่เก้าสองสี่เก้า อ่ะจะมาตัวไหนนะ ชุดสามตัวบน อ่ะนอกจากสี่เก้าแล้ว เลขที่จะมาได้ก็คือสามแปดนะ แปดสามสามแปดนะ หกสามแปด ห้าสามแปด แล้วก็สี่สามแปด นะในชุดสามแปดนะครับผม รอผลนะสิบหกกคหกหก รอผลนะครับ มันจะมาอย่างนี้นะห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์เห็นมันขยับนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็เราก็กลับมันนะห้าศูนย์ก็เป็นศูนย์ห้าเห็นไหม ออกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกนะครับผม ห้าแปดหกเก้านะ อ่าเลข ไม่แน่นะแปดสามสามแปดเป็นเลขแรงนะ ก็ยังแรงที่แปดสามสามแปด แล้วก็เก้าสี่สี่เก้าเหมือนเดิมนะ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม อ่าชุดแปดสามสามแปดนะกลับเองนะครับผม ชุดเก้าสี่สามตัวกับชุดนี้ อ่าหมดเวลาแค่นี้นะ กลับกระเด้งนะครับผม จะมาไหวไหม อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาแล้ว สิบ นาทีพอดีนะครับผม